สามสิบห้า ล้านบาทนะเจ้า เมืองพานเฮาจะบ่เป็นเมืองพานอีกต่อไปเจ้า ก็อย่างตีได้รับแจ้งนะเจ้าว่าถนนเส้นเนี่ยนะเจ้าเป็นถนนหลักตีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนี่ยต้องไปสัญจรไปมาแล้วก็ใจเป็นประจำ โดยเฉพาะเด็กๆ แล้วก็รถโรงเรียนต่างๆที่ต้องขับผ่านไปผ่านมาเพื่อที่จะเข้ามาโรงเรียนพานพิทยาคมนะเจ้า ซึ่งยิ้มได้รับการแจ้งมาตลอดเลยเจ้าว่า มันมีอุบัติเหตุ มีคนบาดเจ็บ รถชนบางครั้งถึงกับเสียชีวิตเลยเจ้า นั่นก็คือเป็นที่มาที่วันนี้เจ้ายิ้มได้ผลักดันและก็ติดตามงบประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทเจ้า เป็นเส้นถนนเส้นนี้ขยายเลนจราจรจาก สอง เลนเป็น สาม เลนที่กว้างขึ้นเจ้า ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะเจ้าที่เราก็กำลังจะมีโครงการที่จะตั้งถนนจากเส้นหลักของเขานะเจ้า การหกแยกอยู่ทางด้านซ้ายมือของยิ้ม เนี่ยเจ้าจะเป็นถนนตัดเข้าไปใน ในตั๋วเมืองพานตรงกาดของหกนะเจ้า เพื่อลดการจราจรแล้วก็อุบัติเหตุที่คนสามารถเนี่ยตัดถนนเข้าไปเพื่อความง่าย และก็สะดวกสบายของผู้ขับรถไปมาเจ้า การจราจรก็อาจจะแบบสะดวกสบาย แต่ขอเพื่อคำนึงไปว่าเดี๋ยวอนาคตเราก็จะมีการจราจรแล้วก็ถนนที่สะดวกและปลอดภัยเจ้า ก็ขอให้ทุกคนใจถนนอย่างระมัดระวังก่อนนะเจ้าช่วงนี้นะเจ้าแล้วตอนนี้ก็ได้มายืนอยู่ตรงสะพานลอยหน้าโรงเรียนพานพิทยาคมนะเจ้า อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆน้องๆหนูๆแล้วก็นักเรียนนะเจ้า อย่าลืมนะเจ้าข้ามถนนไปมาต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้สะพานลอยเป็นหลัก สะพานลอยแห่งนี้เจ้า เดี๋ยวเราก็จะมีการก่อสร้างงบประมาณก็จะทำเป็นหลังคาเพื่อกับผู้ที่มาใช้สอยเนี่ยได้หลบแดดหลบฝนแล้วก็เดินไปมาอย่างสะดวกแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นเจ้า